สวัสดีค่ะโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโค้ชแพมนะคะโค้ชธโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะขอขอบคุณเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะที่ร่วมทำกิจกรรมดีๆนะคะซึ่งวันนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex และเดินทางไปที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์และก็นะคะที่อำเภอนาเชือกเพื่อไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษานะคะซึ่งวันนี้ค่ะน้องๆนะคะได้มารับทุนการศึกษาทั้งหมดนะคะ400 ท่านนะคะวันนี้รับทุนการศึกษาทั้งหมด 400 ท่านทุนละ 1,000 บาทรวมแล้วนะคะเป็น 400,000 บาทค่ะและจะมีน้องๆนะคะซึ่งคุณครูขอออกไปเยี่ยมบ้านนะคะเพื่อดูว่าน้องๆท่านไหนนะคะ เรียนดีแต่ยากจนหรือว่าน้องๆควรได้รับนะคะทุนการศึกษาเพิ่มเติมนะคะซึ่งเงินจำนวนที่เหลือนะคะทั้งหมดนะคะจะมอบให้กับน้องๆนั่นเองค่ะนะยอดนะคะยอดบริจาคทั้งหมดนะคะโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์ค่ะต้นนะคะต้นทุนก็คือนะคะต้นที่จะมอบทุนนะคะ 400,000 บาทถ้วนค่ะแล้วก็นะคะเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะร่วมบริจาคนะคะอีก 77,350 บาทค่ะรวมแล้วเป็น 477,000 นะคะ350 บาทค่ะเงินทั้งหมดนะคะมอบนะคะโอนไปที่โรงเรียนทั้ง2โรงเรียนก็คือหนองโพวิทยาคมนะคะ 100,000 บาทและก็ที่เหลือนะคะ 377,350 บาทมอบให้กับโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ค่ะและมีเงินจำนวนหนึ่งค่ะนะคะที่ซื้ออุปกรณ์กีฬาและที่เหลือทั้งหมดจะเป็นการมอบทุนการศึกษาซึ่งเงินที่นะคะซื้ออุปกรณ์กีฬาประมาณสัก 30,000 กว่าบาทนะคะแล้วนะคะนักเรียนที่จะได้รับทุนการศึกษานะคะที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์จะประมาณ300นะคะ40 ท่าน340 ท่านนะคะหรือว่านะคะเป็นเงินจำนวนนะคะ 340,000 บาทนั่นเองค่ะนะคะวันนี้โค้ชแพมโค้ชธนโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะธารน้ำใจจากเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะที่หลั่งไหลเข้ามาและก็ได้มาร่วมสมทบนะคะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ค่ะเป็นโรงเรียนนะคะที่โค้ชแพมเรียนมัธยมที่นี่ทั้งหมด6 ปีค่ะเป็นโรงเรียนที่สร้างโค้ชแพมมาเป็นโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะที่ท่านรู้จักณเวลานี้โค้ชแพมนะคะในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ทั้งหมดค่ะที่ได้ไปร่วมนะคะมอบกิจกรรมดีๆหรือว่ามอบทุนการศึกษาครั้งนี้และที่สำคัญค่ะขาดไม่ได้เลยเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะที่ได้ร่วมนะคะมอบทุนครั้งนี้ด้วยและก็เทรดเดอร์ทั่วโลกค่ะที่ส่งกำลังใจนะคะส่งความปรารถนาดีและอนุโมทนาในการมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ค่ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและก็โค้ชแพมขออวยพรให้ทุกท่านเทรดเดอร์ทั่วโลกประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะและแน่นอนค่ะโค้ชแพมโค้ชโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ยังนะคะดำเนินกิจการนี้ต่อไปและที่สำคัญโค้ชแพมจะนะคะมาช่วยทุกคนเข้าทำกำไรในการเทรดทองคำตลอดไปนั่นเองค่ะนะคะในโอกาสนี้โค้ชแพมก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและก็ขออวยพรทุกท่านนะคะร่ำเรียนนะศึกษาและก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเรียนนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จตามรุ่นพี่แน่นอนซึ่งโค้ชแพมต้องบอกว่าโค้ชแพมแค่เดินมาก่อนค่ะและเทรดเดอร์นะคะทุกคนนะคะรุ่นพี่ของคุณก็แค่เดินมาก่อนดังนั้นในเรื่องของการเทรดนั้นจะต้องเรียนเทคนิคการเทรดวิธีการเทรดและก็ฝึกฝนตัวเองให้ประสบความสำเร็จสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณด้วยหัวใจและก็ขอขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะคะโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะคะมอบทุนการศึกษาปีที่3จะที่ไหนนั้นนะโปรดติดตามค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ